ว่าไงโทรมามีอะไรเหรอ
รับสายได้แล้วสักทีนะ
อ้าววันนี้นายโทรมาบีบงานเองเลยเหรอ ใครมาทำให้นายขุ่นเคืองใจกันนะ
ก็หมาป่าเจ้าเล่ห์ตัวนั้น มันฆ่าลูกสาวฉัน ฉันอยากให้ไปสืบข้อมูลมันมา ถ้าจะให้ดีแล้วก็ฆ่ามันเลยก็ได้ ข้อมูลก็อยู่ตรง
ไม่ต้องพูดเยอะนะมันเสียเวลา แต่จัดการให้เร็วที่สุดเลยล่ะ ที่นี่สินะที่มีข้อมูลของยายนั่น เอ๊ะเขากำลังคุยอะไรกันนะ
เอ๊ะ นั่นใคร
ชิปหายแล้วแฮะ
อะ
โอ้ยพวกมันแห่กันมาแล้วน่ะ โอ้ยต้องต่อสู้สินะ โอ้ว้า เจ้าขยะ อันนี้มีแต่พวกขยะมีแต่พวกขยะมีแต่พวกขยะ แห่กันมาไม่หยุดเหมือนจะพวกมดปลวกเลยนะ โอ้หนีไม่ทันแล้วเหรอเนี่ยต่อยเพลินไปหน่อยฮะ ตอนนี้ผ่านมานานแค่ไหนแล้วนะ อาจจะเป็นปีแล้วก็ได้นะ พวกแม่งเอาแต่ทรมานฉันไม่หยุด โอ้ รู้ไหม ว่าฉันอยากจะกรีดร้อง อยากจะกรีดร้องออกมาเหมือนคนบ้า แล้วฉันก็เจอเพื่อนใหม่ด้วยนะ เธอสวยมาก สวยเหมือนกับฉัน สวยมากๆเลยล่ะ
นี่ ยายบ้า
ฮะใครกันนะ
ตามฉันมาสิ
ให้ฉันตามไปที่ไหนล่ะ
เดี๋ยวก็รู้
ขอคุยกับยันนี่หน่อยสิ
ได้ครับ
ฉันมีข้อเสนอมาให้ สนใจไหม อย่างน้อยก็ไม่ได้ตายอยู่ตรงนี้ เอาไหมล่ะ
อ่า เป็นข้อเสนอที่ดีนี่ ฉันตกลง